สวัสดีครับพี่น้อง FC ของครูพงษ์ทุกท่านทางช่อง YouTube Home Chess Academy บ้านหมากรุกครูพงษ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูพงษ์จะนำเกมที่ตนเองนะครับได้ไปเล่นไว้ทางเว็บไซต์ playok.com นะครับผม กับผู้เล่นทาง PlayOK นะครับซึ่งครูพงษ์สมมุติชื่อว่าอสูรเหล็กไฟนะครับ โดยในเกมนี้นะครับครูพงษ์จะนั่งทางหมากไม้พยางงิ้วดำนะครับคู่ต่อสู้เป็นหมากไม้ประดู่แดงนะครับ คู่ต่อสู้นะครับจะเปิดในรูปของไม้โยงขวานะครับส่วนครูพงษ์นะครับตั้งใจเล่นเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับผมเกมจะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนนะครับขึ้นมาคอ2ครูพงษ์เปิดเบี้ยยอ5เตรียมขึ้นเป็นม้าปีนกำแพงหรือม้าข้างกระดานนะครับซึ่งในทางหมากรุกจะเรียกว่าม้าอุปการซ้าย ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นมางอ2ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นไปยอ6คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดฉอ2ครูพงษ์นะครับพัฒนาเม็ดจอ7คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยฉอ4เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวาครับ ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นฉอ7คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา ครูพงษ์พัฒนาโคนคอ7ผูกเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยจอ4ครูพงษ์นำเรือนะครับมาที่ชอ8เหตุผลต้องการขยายเบี้ยนะครับขึ้นไปโจมตีม้าโยงขวา ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอ3ครูพงษ์เดินเบี้ยชอช้าง5คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นงอ7เป็นศึกม้าโยงขวามาตรฐานนะครับปะทะกับม้าอุปการซ้าย ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยงอ3ขึ้นมางอ4เป็นม้าโยงขวาปู3เบี้ยกลางกระดานนะครับดังนั้นครูพงษ์จึงเดินเบี้ยตัวนี้นะครับขึ้นไปจะกินตัดเบี้ยเพื่อลำเลียงโคนนะครับเป็นแท่นหมาก คู่ต่อสู้ตัดสินใจทิ่มสูง ครูพงษ์มองเห็นนะครับ ทางโคนนะครับผมจึงลำเลียงโคนขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นมา เป็นม้ายงขวาขุนพลเดี่ยวนะครับ ครูพงษ์พัฒนาขุนขึ้นวังนอก คู่ต่อสู้พัฒนาขุนขึ้นวังใน จังหวะนี้ครูพงษ์นำโคนนะครับ ขึ้นไปยึดตำแหน่งนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือกอมาฉอหนึ่งกดต่อขุน จังหวะนี้เองนะครับ ครูพงษ์เลือกทิ่มเบี้ยสูงสะกดทับโจมตีม้าทันที ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เบี้ยกิน ครูพงษ์ใช้โคนนะครับ เข้าไปกินไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ เลือกเดินเรือนะครับ ไปผูกเบี้ย จังหวะนี้ครูพงษ์นะครับ นำม้านะครับลำเลียงขึ้นมาจี้เบี้ยจุดอ่อน ตอนนี้ทางหมากนะครับ เป็น ตำแหน่งการยืนของโคนและม้าของครูพงษ์ที่ดีกว่านะครับ ส่วนตัวหมากยังเท่ากันอยู่ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะนี้ตัดสินใจเดินม้านะครับมาแลก ครูพงษ์มองว่าจังหวะนี้ไม่ค่อยดีนะครับทำให้เสียเบี้ยตัวนี้นะครับ ดังนั้นครูพงษ์ตัดสินใจใช้ม้านะครับ แลกเบี้ยกับโคนนะครับ กินรุก บังคับโคนคู่ต่อสู้เข้ามากิน แล้วครูพงษ์ใช้โคนนะครับ กินไล่ม้า จังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกลำเลียงม้านะครับ ที่งอสองขึ้นมาฉอสาม ครูพงษ์นำเรือนะครับ ขึ้นไปที่ชอช้างสี่ เตรียมที่จะซ้อนเรือนะครับ และไปยึดเบี้ยจุดอ่อนตัวนี้ไว้นะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้จังหวะนี้นะครับ เลือกถอยเม็ดไปไล่โคน ถือว่าแต้มนี้พลาดนะครับ ทำให้ครูพงษ์นะครับ ใช้โคนถอยมากินเบี้ยฟรี ไล่ม้า สังเกตนะครับว่าเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้นะครับ เริ่มจะผูกลำบากแล้วนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเรือ ทำให้เบี้ยของครูพงษ์นะครับ ขึ้นไปกินไล่ม้า จังหวะนี้คู่ต่อสู้นะครับ ต้องถอยม้านะครับ ตัดสินใจหลบไปที่จอหนึ่ง ครูพงษ์เลือกนำเรือนะครับ ไปกดกินม้า ต้องการที่จะหงายเบี้ยนะครับ ไล่ เพราะว่าเรือของคู่ต่อสู้ขาดอยู่นะครับ ในจังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกเดินขุนนะครับ ลงไป ครูพงษ์หงาย คู่ต่อสู้ใช้เม็ดแรก ครูพงษ์ใช้โคนนะครับ ขึ้นไปกิน และขู่จะกินม้า คู่ต่อสู้รู้ทันครับนำม้าขึ้นมาผูก จังหวะนี้นะครับครูพงษ์เลือกเดินม้านะครับถอยกลับมา เตรียมที่จะนำม้านะครับขึ้นไปตานี้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นมาจับกินโคน จังหวะนี้ครูพงษ์ตัดสินใจถอยโคนกลับมา คู่ต่อสู้นำขุนนะครับขึ้นมาผูกเรือ ครูพงษ์เลือกกินเบี้ยสูงนะครับด้วยการใช้เบี้ยกินคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินเข้ามา แล้วครูพงษ์เดินม้านะครับมาจับกินเบี้ย จังหวะนี้คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมา ขยับขุนหลบมาตานี้นะครับทำให้ครูพงษ์มองเห็นว่าเรือตัวนี้นะครับขาดอยู่ นะครับซึ่งการขยับขุนไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ครูพงษ์ก็มองว่า จังหวะนี้ถ้าใช้โคนกินม้ารุกทันทีจะถูกเรือนะครับมาตีรุกดังนั้นครูพงษ์ตัดสินใจหลบขุนก่อนให้ปลอดภัยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยตัวนี้นะครับ ครูพงษ์โจมตีทันทีด้วยการกินม้านะครับ รุก เพื่อบังคับขุนคู่ต่อสู้นะครับขึ้นมากินแล้วครูพงษ์จะได้กินเบี้ยสูง ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเรือจะขาดถ้าใช้เรือกินม้าจะขาดนะครับผมดังนั้นดีที่สุดต้องใช้ขุนขึ้นมากิน ครูพงษ์ใช้ม้ากินเบี้ยรุกครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาตานี้นะครับ ครูพงษ์เดินม้านะครับ มาโจมตีม้า นี่คือประโยชน์ของการกดตัวหมากนะครับ คู่ต่อสู้ต้องตัดสินใจนะครับนำม้ากินแลก ครูพงษ์ใช้เรือ กินเรือคู่ต่อสู้รุก คู่ต่อสู้หลบไปที่งอสอง ครูพงษ์ลำเลียงโคนขึ้น จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกกินแลก ครูพงษ์ใช้เบี้ยนะครับขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้นำม้าถอยไปไล่กินเรือ ครูพงษ์ตัดสินใจตีรุกครับ คู่ต่อสู้นำขุนหลบมาที่คอสามแล้วครูพงษ์ปูเบี้ยไล่ม้า จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบม้ามาตานี้ครับ ครูพงษ์ใช้เบี้ยนะครับโจมตีโคน ถ้าโคนหนีม้าจะขาดนะครับถ้าเดินม้าเบี้ยก็จะกินโคนนะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้แก้ลำบากแล้วนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับจึงยอมแพ้ในตานี้นะครับเป็นครูพงษ์นะครับที่เป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ไปได้นะครับนี่คือเกมที่ครูพงษ์ไปเล่นทางเว็บไซต์ playok.com นะครับ ในเกม30นาทีนะครับเหตุผลที่เล่นเกม30นาทีเนื่องจากว่าจะได้มีเวลาในการคิดแต้มที่ดีๆนะครับต้องการที่จะฝึกฝนฝีมือให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับ เพราะถ้าเล่นเกมเวลาน้อยนะครับครูพงษ์จะคิดไม่ค่อยทันนะครับผม พี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากพัฒนาฝีมือให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับก็แนะนำ ให้เริ่มเล่นในเกมที่มีเวลาคิดเยอะๆก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเล่นเกมในเวลา5นาทีหรือ10นาทีเราอาจจะรีบร้อนในการเดินอาจจะคิดไม่ทันและจะขาดความรอบคอบได้นะครับผม ถ้าเราเก่งแล้วค่อยเล่นเกมเร็วนะครับเพื่อฝึกฝนการบริหารเวลานะครับ หวังว่าเกมนี้นะครับที่ทุกท่านได้รับชม จะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินและมีความสุขกับกีฬาหมากรุกไทยนะครับครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับผู้เล่นทาง Play OK นะครับที่ได้ต่อสู้กับครูพงษ์ไว้นะครับเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆในวงการหมากรุกไทยเราได้มาศึกษาได้มารับชมคลิปนี้นะครับเป็นการพัฒนาฝีมือนะครับและเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไปนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมในช่อง Home Chess Academy นะครับครูพงศ์ขอฝากช่องหลักของครูพงษ์ไว้ด้วยนะครับชื่อช่องเซียนเหนือเซียน Chess Channel นะครับและช่องที่2ชื่อช่องว่าขุนทองคำนะครับผม นะครับถ้าหากพี่ๆน้องๆสนใจในกีฬาหมากรุกไทยนะครับก็ไปรับชมในช่อง เซียนเหนือเซียนและช่องขุนทองคำเพิ่มนะครับผมจะได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับและพัฒนาฝีมือได้ก้าว หน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ